สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jackie Trucker นะครับ วันนี้ก็มา วิ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ อยู่ที่ไซต์ขนมนะครับ มาโหลดขนมขึ้นตู้ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปส่งที่ เขาชื่อว่า Pacific National นะครับ เป็นรถไฟ จะไปส่งที่รถไฟนะครับ แล้วก็เขาจะส่งไปที่ Western Australia ต่อ นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ และนี่ก็คือบรรยากาศ รอบๆไซต์งานนะครับ รอบๆไซต์ขนม ที่นี่เขาจะเรียกกันว่า snack นะครับ ถ้าพูดว่า snack เนี่ยเราจะรู้ว่าคือที่นี่นะครับ แปลว่ามาโหลด มาโหลดตู้ที่นี่แน่นอน และนี่ก็มีคนนะครับ มี รถที่เอาคอนเทนเนอร์นะครับมาจอด มาจอดให้เขาโหลด แล้วน่าจะมารับพรุ่งนี้หรือไม่ไม่แน่ก็อาจจะเป็น สักอีกชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ค่อยมารับเอาไปแต่ของผมเนี่ย ไม่ทิ้งไว้นะครับ ไม่ทิ้งห่างไว้ เขาให้รอนะครับ ก็ดีครับ เขาให้รอก็ดีผมเลยก็คือ ผมก็นอนรอในรถนะครับ แล้วก็ น่าจะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง ผมเคยโดน <laughs> สองชั่วโมงมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ รอยังไงเขาก็จ่ายอยู่ดีนะครับผม และนี่คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ที่นี่เขาทำงานกันประมาณ ผมรู้สึกว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สลับผลัดเปลี่ยนกันเข้างานตลอดนะครับ เลยมาเวลาไหนก็ได้ นี่ เจอพี่ใหญ่ด้วยนะครับ เคนเวิร์ด ตัวนี้ตัวแรงเลยนะครับ ประเมินจากสายตานี่น่าจะ หกร้อยแรงม้าครับผม ก็มีรถเข้าออกตลอดครับ อย่างที่บอกครับทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาเป็นว่าไปรอในรถดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้หนาวแล้วฮะ ไม่ไหว ตอนนี้ก็มานั่งรอในรถ นะครับ เพราะว่าข้างนอกมันโอกาสมันค่อนข้างเย็น ทั้งที่มันเป็นหน้าร้อนนะฮะ ที่ออสเตรเลียตอนเนี้ย เดือนมกรานะครับ ซึ่งมันยังเป็นหน้าร้อนอยู่ แต่ว่า ปีนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ค่อยร้อนหนาว วันนี้ฝนตกอีกต่างหากนะครับ แต่ว่าโชคดีว่าตอนนี้มันหยุดไปละ ผมก็เลยทำงานได้สะดวก แต่ว่า ต่อให้มันตกก็ไม่มีปัญหานะครับ เราไม่ได้ไป ลงไปทำอะไรมากมายอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ตกดีกว่าเนาะ แล้ว <laughs> วันนี้ผมจะบอกว่าบังเอิญผมได้มา มาทำงานตอนกลางคืนนะครับ ปกติผมไม่มาเวลานี้นะ ตอนนี้ที่ออสเตรเลียเนี่ยสามทุ่มครึ่งสามทุ่มสามสิบสามนาที ปกติเนี่ยผมเข้างาน มันจะมีเข้างานตีสามตีสี่ตีห้าแล้วแต่นะครับ แล้วแต่วันไม่เหมือนกันสำหรับคอนเทนเนอร์นะ วันนี้เข้างานตีห้า ผมว่าควรจะเลิกงานตอนห้าโมง หรือไม่ก็ก่อนนั้นสักชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่น่าจะนานขนาดนี้ แต่ว่า ผมมาทำมาทำตอนตีห้าแล้ววิ่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย แค่ตู้เดียวอยู่นะครับ เมื่อเช้า ไปรับตอนตีห้า ไปรับเกือบหกโมงนะครับ เข้างานตีห้า เอาหางไปรับที่ที่รถไฟนะครับ National Pacific แล้วก็ เอาไปไว้ที่ที่ที่หนึ่งให้เขาโหลดนะครับ ทิ้งหางไว้ให้เขาโหลดของขึ้นนะครับ เป็นกู๊ดเยียยางครับอืม ให้เขาโหลดของขึ้น แล้วจากนั้นเนี่ยเจ้านายผมก็โทรมาบอกว่า หลังจากที่ทิ้งหางไว้อะ ให้กลับบ้านไปเลยนะ ก็คือเอารถอะ ลงหัวลากอะเอาแค่หัวกลับไปบ้านเลย เพราะว่า รถไฟที่จะมารับตู้เราอะ มัน delay นะครับ มัน late โน่นแหละ น่าจะสักประมาณสามโมง นะครับ ให้กลับมาเอาหางแล้วก็ไปส่งที่รถไฟใหม่ เพราะว่า ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ย มันต้องรอรถไฟ ปกติรถไฟมันก็มาตรงเวลา มันก็มาปกติแหละครับ แต่ว่าบังเอิญว่าช่วงนี้ที่วิกตอเรียนะครับ น้ำมันท่วม พอน้ำมันท่วมปั๊บรถไฟมันก็ เกิดการล่าช้าขึ้นถูกไหมฮะ แล้วก็ทำให้พวกผมเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> นะครับ หลังจากที่เอาหางไปทิ้งไว้ให้เขาโหลด เจ้านายก็ให้กลับไปบ้านนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยผมจะทำประมาณสามชั่วโมง ผมนับแล้วนะ แปดโมงจากนั้นผมก็ ทำอะไรของผมไปครับ หลับ ตื่นมาอีกทีก็ เจ้านายโทรหาบอกว่าไม่ใช่สามโมงแล้ว มาสี่โมงแล้วกัน เออ มันช้า อ่ะโอเคได้ ผมก็เลย หลังจากแปดโมงผมก็กลับไปพัก แล้วก็กลับมาทำงานอีกทีเนี่ยตอนสี่โมง นะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึง มาทำงานตอนกลางคืนเฉยเลย แม่ เมื่อกี้ผมเล่าไปถึงไหนนะครับ ว่าผมไม่ค่อยได้ ทำงานเวลานี้เนาะ พูดถึงอะ อย่างที่บอกก็คือว่า ผมมาถึงสามทุ่มครึ่ง เมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเอา เอาคอนเทนเนอร์ไปส่งที่ที่ส่งให้รถไฟแล้วล่ะรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา ไปเอาหางตัวนี้มาคอนเทนเนอร์ตัวนี้มา แล้วก็จะมาขึ้นขนมจะเป็นงานงานเอ่อ งานที่ ที่สองของคืนนี้นะครับแล้วก็จะจบละ จะมาขึ้นขนม เดี๋ยวนะผมต้องเลี้ยวนี่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่เลี้ยวหน้านู่น แล้วเป็นยังไงรู้ไหมครับกำลังจะขึ้นขนม เปิดตู้ออกมา ในตู้มีของอยู่ ประมาณ หกพาเลท ผมก็แปลกใจตั้งแต่ทีแรกแล้ว ว่าเฮ้ย มันมันใช่เหรอวะเนี่ย ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ไง ผมก็ถอยไป สักพัก ก็มีคนมาบอกผม ว่า เออโหลดไม่ได้ เพราะว่ามีของอยู่ต้องการพื้นที่ ยี่สิบพาเลทเต็มๆพอมีของอย่างเงี้ยมันมันโหลดไม่ได้หรอก ผมก็เอาเรียบร้อยผมก็เลยโทรหาเจ้านายผม อ่าไม่ใช่เจ้านายนะครับเป็นเป็นเขาเป็น เป็นผู้จัดการที่ดูแลเรื่องเรื่องการเนี่ย ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยอยู่ เขาก็บอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรแจ็คกี้เอากลับมา เดี๋ยวฉันจะดูพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันจันทร์ ฉันเดี๋ยวฉันจะเช็คอีกทีหนึ่ง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ผม confirm เลยนะครับว่าตู้เนี้ย ตอนที่ผมไปเอามาเนี่ยคือมัน seal ไว้อย่างดีนะครับมันไม่ได้มีการเปิดก่อนนะฮะ ตอนผมเอามาเนี่ย เมื่อกี้ตอนผมจะถอยเข้าเนี่ยผมต้องเอาไอ้ไอ้คีมนะครับที่ตัดเหล็กอ่ะใหญ่ๆอ่ะ อ่าตัดซีลออกนะครับคือมันล็อกมาแน่นหนามาก แต่ก็เปิดมาก็เซอร์ไพรส์เลยว่ามีมีมีของอยู่ ประมาณหกพาเลท ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็เอากลับสรุปก็คือว่างานที่สองเนี่ยก็ไม่ได้งานไม่ได้อะไรเหมือนขับรถเล่นนะครับ เออขับรถเล่นฟรีฟรี ฟรีฟรีคือเจ้านายผมนะเออแต่ผมมาจะได้ตังค์อยู่ <laughs> นะครับเพราะว่าเราได้ตังค์เป็นชั่วโมง เออ ก็เดี๋ยวเอาไปจอดแล้วก็ กลับบ้านนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผม ได้นำเทรลเลอร์เจ้าปัญหาตัวนี้นะครับกลับมาจาก โรงงาน snack นะฮะแล้วก็มาจอดไว้ที่ ที่ yard แห่งนี้นะครับโรงงานแห่งนี้นะครับ เอาเป็นว่าให้เขาเช็คตอนวันจันทร์ หรือว่าวันพรุ่งนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้เวลา กลับบ้านน่าจะจบแล้วละครับวางงานสำหรับวันนี้นะครับ ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะฮะ ถือว่าขับรถมา เล่นๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกปรอยๆด้วย นะครับ อ๋อได้เวลากลับบ้าน เอาไว้ว่าเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม